เตรียมใจไว้อยู่ไทยคนเดียวตลอดชีวิต ปัจจุบันโจนัส แอนเดอร์สัน หวังได้ใช้สัญชาติไทย เลิกคิดหวนกลับบ้านเกิดสวีเดน เป็นเรื่องที่ใครหลายคนสนใจอย่างมากสำหรับเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่ง โจนัส แอนเดอร์สัน ที่แม้ไม่ได้เกิดบนแผ่นดินไทย แต่เพราะความรักในเพลงลูกทุ่งไทย วัฒนธรรมไทยและความน่ารักของคนไทยก็ทำให้เขาหลงเสน่ห์และขอใช้ชีวิตลงหลักปักฐานที่นี่ และขอสานต่อเพลงลูกทุ่งไทยให้ทุกคนรู้จักด้วย หากย้อนกลับไปอยู่ดีๆ ผมก็เป็นที่รู้จัก ผมงงกับตัวเองมากตอนนั้น ติดหนึ่งในห้าอันดับของลูกทุ่ง ถือเป็นความภาคภูมิใจของผมมาก ได้ยืนบนเวทีที่สูงส่งของคนไทย งานเยอะที่สุดคือจำได้ว่าในเดือนนั้นผมได้นอนบนเตียงของผมแค่สองคืน ที่เหลือก็คือนอนตามที่ต่างๆ บนรถตู้บ้างอะไรบ้าง ตอนนี้ผมอยู่เมืองไทยมา สี่สิบ ปีแล้ว ตอนนี้ครอบครัวกลับยุโรปกันหมดแล้ว ตั้งใจจะลงหลักปักฐานที่นี่เลย ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมาก ผมยืนยันที่จะไม่กลับไปพร้อมกับครอบครัวยอมที่จะอยู่คนเดียวที่นี่ เพราะว่าผมรักไทย รู้สึกว่าที่นี่คือบ้าน รู้สึกชอบ ผมสัมผัสถึงวิถีไทย แล้วก็อยากจะเดินหน้ากับอะไรที่ทำอยู่ไปเรื่อยๆ เรื่องสัญชาติตอนนี้ยังไม่ได้ เพราะว่าเรื่องการขอสัญชาติไทย เป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าเราไม่ได้แต่งงานกับคนไทย ช่วงที่ผ่านมานี้ก็มีติดลบบ้าง แต่ตอนนี้ก็เริ่มขยับขยายหาทางใช้คืนได้ ซึ่งก็ต้องมีการหยิบยืมได้บางส่วน แต่ที่ยืมมาก็คืนได้หมดแล้ว ก็ลุกขึ้นยืนใหม่ได้ ผมคิดว่ามันเป็นมหาวิทยาลัยเรา เป็นจุดใหม่สำหรับเรา เรารู้แล้วว่ามันค่อนข้างเป็นเกี่ยวกับการร้องเพลงทำเพลง แต่พอมาเจอช่วงที่เราไปต่อกับตรงนั้นไม่ได้ เราก็ต้องพยายามพาตัวเองมาฝึกตัวเองนอกเหนือจากพื้นฐานหลักที่เราทำมาเป็นสิบปี ไม่มีใครคาดการณ์ได้ พอใช้จ่ายเอาเงินเก็บมาใช้ก่อน เราไม่ได้วางแผนอะไรกับตรงนี้เลย อีกอย่างมันก็จะมีการซ้ำเติมนอกจากงานไม่มีทิศทางไหนการหารายได้ มันก็ไม่มีมันก็หายไป และยังต้องมาอยู่บ้านคนเดียว สิ่งนี้ก็คือในช่วงที่ผ่านมานี้ มันเป็นวันครบรอบ ยี่สิบ ปีโจนัสในวงการบันเทิง ก็เกิดความคิดใหม่ว่าจะทำผลงานบางอย่าง ทำคอนเสิร์ตฉลอง แต่ในเมื่อทำไม่ได้ มันก็ต้องมีหาวิธีไป ส่วนตัวคิดว่าสถานการณ์ต่างๆจะหนักกว่านี้ แต่เราก็คงจะไม่หมดหนทางในเมืองไทย เพราะคนไทยพร้อมที่จะต้อนรับ และดูแลเราอยู่เสมอ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ